Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high.
เรียบร้อยนะครับเจ๊หนึ่งกับเมนู
When you gaze into my
หกไข่แซลมอนค่ะ
เจ๊หนึ่งหกไข่แซลมอนอยู่ที่ไหน
eyes, I feel like
ครับ
อันนี้อยู่ที่ 750 ค่ะ
I'm on cloud nine. You bang harder than
เป็นหมึก
ครับ
4th of July.
ไข่ไซส์ใหญ่อะนะคะราคามันจะสูงนิด
I think I can go all night, yeah. The way you bite your lip.
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้ร้านเจ๊หนึ่งตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ
ไม่รู้เป็นอะไรน่าจะลำโพงมันแหละ
ร้านเจ๊หนึ่งอยู่จังหวัดประจวบอำเภอเมืองนะครับหรือว่าจะ search ใน Google Map ก็ได้นะครับ
เครื่องเล็กอะนะ แล้วก็ว่ามันสุดแล้วปกติดังสนั่นเลยพันโลกแตก
ร้านยำประจวบเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ๊หนึ่งยำเป็นเมนูแรกกันเลยนะครับ สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
มาเปิดกันด้วยเมนูแรกเลยนะครับ
ปูสุกกุ้งสุกไข่ปลา
อันนี้เมนูอะไรครับเจ๊หนึ่ง
ข้าวโพด ปูสุกกุ้งสุกไข่ปลาค่ะแล้วก็แซลมอนพิเศษ เดี๋ยวเขาก็คงเดินมาแหละครับไว้เดี๋ยว
วันนี้เป็นวันศุกร์ถนนคนเดินนะครับสำหรับวันศุกร์นะ ถนนคนเดินประจวบก็มีวันศุกร์กับเสาร์นะครับ2วันนะครับ สำหรับร้านเจ๊หนึ่งขายทุกวันนะครับเว้นวันจันทร์กับวันอังคารนะครับเปิดร้านตั้งแต่4 โมงนะครับถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับ
แล้วก็มีแซลมอนนะคะ ใส่ไปก่อน
ต่อด้วยแซลมอนกันเลยนะครับ
ใส่ชื่อใส่เบอร์โทรให้เจ๊ด้วยนะลูก แล้วก็ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวนะคะปลาร้าบอกด้วยนะคะ จดยังไงก็ได้อย่าให้เกิน5เมนูนะ
เราหมดคนละ5เมนูใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ได้ค่ะ อันนี้ปูม้ากุ้งสุกนะคะไข่ปลาแล้วก็แซลมอนพิเศษนะคะ
สองมือเลย เจ๊หนึ่งครับเมนูนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับเผื่อคนอยากรู้ครับ
300 400 500 600 บาทค่ะ
600 บาทนะครับเมนูนี้นะครับ
มันแล้วแต่ไซส์ปูด้วยค่ะอันนี้ปูจะไซส์250ค่ะ
จ้า
จ้า
ต่อไปเลยนะครับกับปูม้าพิเศษกุ้งสดแซลมอนนะครับเมนูนี้นะครับ
ตัวใหญ่ตัดยาก
สำหรับเมนูวัตถุดิบนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้เองเลยนะครับว่าจะเอาเมนูอะไรนะครับ
อันนี้250ตัวใหญ่สุด ใช่ใช่450เฉพาะปู เพิ่มอีก250
โอ้โหดูเนื้อเลยนะ
เนื้อแน่นมากปูสดปูตัวใหญ่มาก
ดูปูดิ สำหรับออเดอร์จะส่งต่างจังหวัดนะครับเจ๊หนึ่งตอนนี้เจ๊หนึ่งเปิดหรือยังครับ
เดี๋ยวจะแจ้งวันจันทร์เนี้ยค่ะ
อ๋อนะครับ ถ้าเปิดแล้วคนเราไม่ทันนะตอนนี้ พอยังไล่ตอบยังไม่หมดนะเจ๊หนึ่งนะพยายาม
ลูกค้าทักมาทุกวันแหละแต่ไม่ใช่ออเดอร์
<laughs>
<laughs> ถามแฟรนไชส์บ้างอะไรบ้าง
น้ำยำขายไหม เป็นคำถามที่พบบ่อยที่สุดเลยนะเจ๊หนึ่ง น้ำยำขายไหมขายเป็นไชายไหม
ยังไม่เปิดนะคะถ้าเราเปิดเราจะเปิดแบบอลังการ มาร้านนี้ห้ามใช้คำว่าไม่ใหญ่ต้องใหญ่อย่างเดียวค่ะพี่
เมื่อวานขาหนังไก่ค้างเข้าโรงพยาบาลไปคนนะเจ๊หนึ่ง
<laughs>
เยอะไปหน่อย
จ้า
สำหรับเมนูนี้เรียกเมนูอะไรครับเจ๊หนึ่ง
ปูม้าสดพิเศษ เดี๋ยวนะคะสักครู่แป๊บหนึ่งยำปูม้าปูม้าสดพิเศษกุ้งสดแซลมอนค่ะ เนี่ยจดให้หนูเลยค่ะจ้า
จ้า
จ้า ไข่หมูยอค่ะ
เมนูต่อไปเลยนะครับ
ยำแซ่บใช่ไหมยำแซ่บ
อันนี้เป็นเมนูยำแซ่บหมึกไข่นะครับคุณลูกค้า
บวกหมูยอนะคะ
บวกหมูยอด้วยนะครับ
อันนี้เป็นหมึกไข่ไซส์ใหญ่ของที่ร้านเลย350 บาท
ยำแซ่บไข่จะเรียกลาบก็ได้นะเจ๊หนึ่งนะ
เป็นลาบหมึกไข่ก็ได้ค่ะ
สำหรับใครที่มาร้านเจ๊หนึ่งไม่ถูกนะครับก็ปักหมุดมาได้เลยนะครับ ร้านยำประจวบเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ ที่มาส่งที่เสื้อดำเลยครับที่เสื้อดำเลย แล้วเสร็จได้โทรไปนะครับ ยำแซ่บหมึกไข่หมูยอนะครับ เมนูนี้นะครับ เป็นหมึกไข่ไซส์พิเศษนะครับ
ใช่ค่ะ
เจ๊หนึ่งครับหมึกไข่ไซส์พิเศษกับหมูยอ เมนูนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับเจ๊หนึ่ง
400 บาทค่ะ
เมนูนี้อยู่ที่400 บาทนะครับคุณลูกค้า สำหรับเมนูนะครับ ราคานะครับ ผมอาจจะไม่ได้แจ้งนะครับ สามารถไปดูได้ที่เพจเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับเจ๊หนึ่ง
จ้ะ
จ้าเมนูต่อไปจ้า เมนูต่อไปเลยนะครับกับเมนู
ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวค่ะ6ไข่
หกไข่นะครับ ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดานะครับ แล้วก็ หมึกไข่ไข่เค็มนะครับ ไข่เยี่ยวมาด้วย จ้า น้องฟิวรับทีเดียวเลยแล้วลูก14น่าจะ ที่8ครับ
กับเมนูหกไข่นะคะโพดม่วงไหลบัวจ้า
เจ๊หนึ่งครับหกไข่อยู่ที่เท่าไหร่เจ๊หนึ่ง
วันนี้หมึกไซส์250ค่ะ โอ้ย300 550 650 บาทค่ะ
ครับ เมนูต่อไปนะครับ เมนูยำกุ้งทูโทนนะครับ มีไข่ปลาด้วยใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ได้ค่ะ
กุ้งทูโทนสำหรับใครยังไม่รู้นะครับ ก็คือกุ้งสุกกับกุ้งสดนะครับ กุ้งทูโทนนะครับ เรียบร้อยนะครับ กับเมนูกุ้งทูโทนไข่ปลานะครับ
ใช่ค่ะ
เมนูต่อไปเลยนะครับ กุ้งสดหอยแครงแซลมอนนะครับ เมนูนี้นะครับ
เปลี่ยนใจยังยืนตั้งนานแล้วเนี่ย ไม่ยอมเปลี่ยนใจจริงเหรอ
เจ๊หนึ่งสำหรับกุ้งสดหอยแครงแซลมอนอยู่ที่เท่าไหร่ครับเจ๊หนึ่ง
250ค่ะ
เมนูนี้250 บาทนะครับสำหรับเมนูกุ้งสดหอยแครงแซลมอนนะครับ เรียบร้อยนะครับ
จ้าเรียบร้อยค่ะ
ได้ เมนูต่อไปเลยนะครับกับเมนูหกไข่แซลมอนนะครับเมนูนี้นะครับ หกไข่แซลมอนปลาร้าไม่ใช่หนึ่ง
ปลาร้าหมดค่ะแซ่บๆเลย4เมนูใหญ่ๆทั้งนั้น
เอากล่องไว้ตอนนี้ก็ดีนะไม่ฝากแขนข้างซ้ายเพื่อน
หกไข่ไอ้นี่ใส่โพดไหลเลยไหมลูกหกไข่รวมไข่
ฝากไปติดตาม TikTok เจ๊หนึ่งด้วยนะครับ
หกไข่ วันนี้หมึกไข่ใหญ่ๆหน่อยนะ250เจ๊ของซอส โอ้ยเธอถ้าฉันยำไปแล้วป่านนี้เธอก็จะมา เธออย่ามาพูดอย่างนี้
ฉันรู้ใช่ไหม
เออ
ฉันรู้ทันแล้ว
จ้าขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนะครับเจ๊หนึ่งกับเมนู
หกไข่แซลมอนค่ะ
เจ๊หนึ่งหกไข่แซลมอนอยู่ที่ไหนครับ
วันนี้อยู่ที่750ค่ะ เป็นหมึกไข่ไซส์ใหญ่อะนะคะราคามันจะสูงนิดนึง
ครับ ครับ สำหรับเมนูนี้เป็นเมนูอะไรเจ๊หนึ่ง
หมึกไข่กุ้งสดไข่ปลาค่ะ
ลูกค้าบอกว่าออกตั้งแต่ตี 3สำหรับวันนี้เป็นวันลอยกระทงนะเจ๊หนึ่งนะ
ได้ค่ะ
ขายของเสร็จถึงจะได้ลอยกันนะเรานะ
ดึก ทุกอย่างน่ากินไปหมดแต่แกกินไม่ได้ใช่ไหม ขาเป็นคอเลสเตอรอลหมอให้กินหอยอย่างเดียว <laughs> พี่กินได้แต่หอยใช่ไหมคะ
พี่ยา
<laughs> จ้าอันนี้นะคะหมึกไข่กุ้งสดไข่ปลาค่ะ
เขาถามพี่ยากินได้แต่หอย
จ้า
จ้า
ต่อไปเลยนะครับกับเมนู
อันนี้เป็นปูม้าแซลมอนค่ะ
ปูม้าแซลมอนนะครับ ปูม้าแซลมอนอยู่ที่เท่าไหร่ครับเจ๊หนึ่งวันนี้
200 350 บาทค่ะไอ้300 300ไม่ใช่300 300ถ้วนค่ะปูม้า200แล้วก็เพิ่มแซลมอน100ค่ะ อันล่าง300เนี่ยรวมไข่อยู่นี่นะ750นั่นแหละ750อันนั้น450
เรียบร้อยนะครับกับเมนูปูม้าแซลมอนนะครับ
อันนั้น350ได้แล้ว
จ้า
เมนูต่อไปจ้า
มาต่อด้วยเมนูต่อไปเลยนะครับกับเมนู
หมึกไข่ไข่ปลาไข่แมงดาค่ะ ที่คิวที่เท่าไหร่คะเนี่ย ฮะ
11
11ต่อนี้ใช่ไหม
ได้แล้ว
ยืนตาหวานเลย
ที่มาตั้งแต่ตั้งร้านนะ
จะหลับแล้วเนี่ย ขับรถเหนื่อย
มาจากกรุงเทพตั้งแต่ตี 3ไปทอดกฐินชุมพรน่ะ
อ๋อแล้วก็จะตีกลับกรุงเทพใช่ไหมคะเนี่ย
โอ้ ใช่
หนูนี่เป็นแค่ทางผ่านใช่ไหม
มาหลายทีแล้วแต่ว่ามาเจอคิวเยอะก็เลยไม่ได้คิวนะ
แล้วไปพูดอย่างนี้รู้สึกดีขึ้นเยอะ
สวัสดีครับท่านสสครับ
เดี๋ยวนี้ฝานกันเขียนผิดของเขาเป็นไหลบัว
แผงนี้มันเปลี่ยนเฉพาะแยกมันแยกแบตแยกโคมครับมันเป็นแบตแยกแบตแยกแผงครับ มันเหมือนกันไม่เหมือนครับมันเหมือนกับท่านสสส่งมาตัวที่ ไอ้ที่มันไม่มันตั้งราคา27,000อ่ะ ใช่ครับ ใช่ครับมันเหมือนของตัว
ไข่ปลาไข่แมงดา
มันก็แบตกับอาคมอยู่ในตัวเดียวกัน แยกซ่อมได้ครับแยกซ่อมได้ครับ
นี่สามไข่เหมือนกันนะคะใส่สามไข่ตามใจปากนะคะหมึกไข่
ซ่อมได้หมด
ไข่ปลาไข่แมงดาค่ะ
ใช่ครับ
เมนูต่อไปจ้า
ซ่อมให้ครับซ่อมให้
นี่เลยจ้ะ
ต่อไปเลยนะครับกับเมนูแซลมอนไข่ปลาไข่ปูนะครับ
ได้เท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้ตามเมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะ
เมื่อกี้450ค่ะ
อืม
เพราะมันเป็นหมึกไข่ไซส์ใหญ่วันนี้หมึกไข่ของพี่เมื่อกี้ก็250กันแหละ ก็เพิ่มไปในกล่องเดียวกันเลยผักจะได้ไม่เยอะไงหนูถึงบอกพี่รวมกันไหม
คนขับของผมอะเป็นโรคเบาหวาน
อืม
อ๋อ
อ๋อ
เขาไม่กินหมึก
เออเป็นโรคเบาหวานแล้วหวานกินมากไม่ได้ด้วยเนี่ยคนขับ
แล้วพี่ยังจะไปกินหมึกล่อเขาอีกเนี่ย ใจลายนะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel ด้วยนะครับ
อ๋อเดี๋ยวได้ โทรบอกให้เดี๋ยวโทรบอกให้เจ๊ เราไม่ใช่ 6,000
แล้วก็ Facebook เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ
เนี่ย เออ
มีทุกช่องทางนะคะไอจงไอจีมีหมดนะคะเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหมดเลย
ใครทำอ่ะใครเป็นคนทำให้
อ๋อไม่รู้
<laughs> ไม่ให้เครดิตเขาเลย
ไม่ ไข่ปลาไข่ปูแซลมอนนะคะ เรียบร้อยค่ะ
กับเมนู
ไข่ปูไข่ปลาแล้วก็แซลมอนค่ะ
จ้า สำหรับวันนี้นะครับผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
อันนั้นของใครอ่ะ